ฮานวน อาย้อนใส่แค้นก็ได้ได้ยาเด้อลุกขึ้นซ่อนย้อนใส่แค้นซอยหลานแน่ เอาฮานี่จังว่าสาทุนเด้อข้าจักนบนอบเนวถึงแห่งคุณครูขอนั่นลาขอจงมาแลดูบอนสีลำวันนี้ขอทวีมาผมจงใจรีบด่วนกับทั้งมวลหมู่รอมารอท่าบงการว่าไปใส่ก็จะได้สาธารให้ไหลเลียนไปเลยให้มาปุ๋ยข้าลมวันสุมใจไตนางวันมาสู่เชิญผู้มาซอยปัญญานางแห่งหน่อยขอถอยเติมเติมบทนี้ขอไหวเพิ่มพระแม่ธรณีเทวันดาอาหักรักษาบุญบุญผู้พยืนลำก่อนสะพะก่อนย่อยืนให้มาย่อยกขึ้นเสียงตรงคมแค้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกตแค้นให้ดีแผ่นมาอาเทวันดาอินแผ่นอยู่แดนเมืองตาให้วิญญาณดูข่าวนังมาลำแกงให้แสดงเก่งกาปัญญากาลุนเขาแม่นผู้ขานี่สิเอ้ยปากเป่าเดาแม่นแค้นตามกันเขาถ้าจะมีตีต่อตามตัวใดและก็ให้เขาอย่างปันหินเสือพุงให้เขาสีใส่สูงกว่าหลงห้องแห่งนี้ผู้ขาลำเมื่อนี่ให้ดีกว่าเกินเขาเสียงจังสีอย่าสู้เบาบางบุกไปเพ่งหน้าให้คุณมาให้ตื่นถึงใจเขาบอกให้คนย่อยกหวังมองหน้ามาดูแค้นจังสีให้ต่อยแน่ตามเสียงแค้นจังสีให้ต่อยแน่ตามเสียงให้ลำเลียงตวนโนดตำส่งเสียงหายให้พระลำเป็นสาวสาวแค้นเขาใส่ให้คนโยมันได้เอาห้องตัวเจ้าแค้นกับลำประกอบกันเลิศแล้วให้มันเก่งเจนจาดเสียงลำแค้นฟังชัดมวนดีที่ไฟไฟได้ฟังลำคอยละไม่นางส่วนซึนให้คนเฮแต่เป็นลืมแจงกันไป ให้หอดไตเพื่อนแผ่นบาดันไหวหอดไตเพื่อนแผ่นบาดัน ขึ้นหน้าโคหากเมาในปูนผู้พยืนลำปวดสอบก่อนกล้วยแกงให้มันสมมากมองผู้ขาผู้ส่วนไหวหอดสั้นถุงใหญ่ผู้เลอโยนปากดในทรงสั่งแห่งโพธิญาณเจ้ามาลงกันเขาเป็นเล่าหุ่มหอมาลอไว้ทาสู่คำดูซอยนังว่าไปใส่ให้มันขาดอ่างมันอย่ามีบางทางปีดคิดไม่ใส่ยาสุมีแนวผ้าการดื้อเบาแม่ที่เราเดือดอย่าพี่ตนใจเรียน
พี่อ้อมาครับพี่อ้อ
ว่าไปใส่อย่าได้เปลี่ยนเวียนเดียวอย่าสุลืมจิตใจนางป่าปืมบ่ลืมแม่มานามารักษาหัวลำคำคืนคืนก่อนยาพระก่อนสองข้างสาวนางบ่ลืมพอยกใส่หัวจอกอย่อไว้ที่สูงแม่นผู้ขานี่สิโมงมาดแม่นแนวใด ให้จิตใจนางเบิกหานกาเวทลำเทิงหาให้จิตมันใจซื่นให้คนเยอะอะไรขึ้นหนึ่งห้องใส่น้ำสาธุเด้อผู้ขายินอยู่กับมาลำเทิงเทิงการกับหมอแค้นละคนดีส่งเสียงแค้นกองสาวนางร้องลำไปเสียงไม่ดังลำโพงผูกใส่ไม่ละฟังได้ชัดเจน เอาถือผ่านบ่แค้นบ่เด็ ถือผ่านเอิ้นหาเงินรางวัลเดี๋ยวเด็ แอลดีมากลูกเมียเฟียขาดแล้วว่าท่านได้มี เออตื่นขึ้นมาย่ามมือเศร้าพอตะของง่วงของคุ้ย เออไปใหญ่ตะง่วตะคุ้ยตัวแม่ เมียกับท่านได้มีน้ำเขาดอกอ่ะพี่นั่นเด็นั่นน่ะผู้ใจดีเอิ้นเอิ้นหาดูดูป๋าอเล็กเอาสิจำซื้อดีๆเอ้านี่บ่ได้บอก
แลกเงินแน่แลกเงินแน่
แลกเงินแน่ ขอบคุณค่ะอันนี้ให้ให้อาจารย์ดนตรีนะคะโอ้อยู่ข้างหลังลอยๆก็ได้เงินน้ำเขาโอ้จะเป็นใจดีเจ้าภาพเขาก็ได้อันนี้ให้หมอลำบ่เอาคืนบ่บ่เอาคืน ค่ะขึ้นมายกแหลกแห่งร้านนะคะไวออยาคู่เป็นรักกองธรรมดาหมอหลอกหมอลำนะคะขึ้นห้างสูงลงห้างต่ำนะคะน้องโอ้แดนเซอร์เฮาเตรียมโตเด้อแดนเซอร์เด้อ ค่ะ อ่านะคะวันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของน้องปันโนลูกสาวของเมย่าเองนะคะน้องวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ลุงป้านาอาปู่ย่าสู้ผู้ทุกคนมาซอยการซอยงานวันนี้นะคะเอาลูกสาวให้ไม่เอาสิได้ล่ำบนออีแม่นี่เนาะ
เต้ยเต้ยเต้ย
สาวมันพอแล้วสิ เอาเสือสาวก็ได้ตัววันนี้อามาดิขออนุญาตสีมาเลยกันขออนุญาตลงศูนย์ขอลงศูนย์ไปแบบอ่าทำนองรับก่อนเดินขอนแก่นจักหน่อยไล่งานเดินไล่งานโตขึ้นมาอยู่แหลกแยกมันเห็นลูกเราใจบ่ดีลืมตอนล่ำจะได้บ่ดี ลูกกระเทิงไห้เทิงแอวโอ้ย เอามาแล้วบ่ดี ให้ไผให้ไผยังยังไงยังยังไงโอ้ขอบคุณค่ะ อาที่จีไม่เหนื่อยเด้ออาจารย์ค่ะ อาเตรียมตัวเด้อแดนเซอร์หาเวทีอ่าลูกลูกอ่ะประมาณเอาอีพ่อพ่อคือบ่ให้ละพ่อ เอา ได้เรื่องอยู่ได้นี่หมอนี่ได้เรื่องอยู่ อาเตรียมตัวมวนเด้อพอดีเด้อเตรียมตัวมวน ขอบคุณขอบคุณนะคะแม่ครัวแผนกแม่ครัวลุงป้านาอาสู้ผู้สุคนมือนี้มาซอยการซอยงานให้กับเขานะคะ มาเตรียมงานซอยกันงานวันเกิดน้องปันโนนะคะ ขอบพระคุณเด้อท่าน ที่ติดตามผลงาน ละไม่น้อยผู้ร้อง แอว สาวละไม่เด้อนี่เด้อว่าแม่นสาวเมยาเด้ ขึ้นห้าน ชื่อว่าสาวละไมเสียงทองเด้อยาเด้อว่าแม่นสาวเมยาเด้อ สาวละไมมาหอดแล้วพนมนิ้วขึ้นใส่เสียน ขอกราบเรียนทุกท่าน ผู้ยาเอาอา ขอบพระคุณเด้อลุงตา ผู้ที่มา ในวัน นี้ อาจารย์ค่ะ อาจารย์ดนตรีค่ะอาแดนเซอร์เตรียมตัวย่า โย่เฮ้ ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่อย่าให้ท่วงเด้ออย่าให้ท่วงเด้อ เอาเก็บเก้าอี้ค่ะเก็บเก้าอี้ เฮียเฮีย เออนี่แหละย่าลิมาแล้ว สวัสดีแฟนเพลงทุกท่านสวัสดีแฟนเพลงทุกท่านที่มาในงานทั้งคุณหญิงคุณชายมีทางเด็กญาติมีสหายมีทางเด็กญาติมีสหายหมอลำทีมชายก็ดมมือขอบคุณ เป็นบุญละสร้างมาปางก่อนจึงได้เรมร้อนมารับใช้แฟนๆถึงจะอยู่ต่างคนละแดนถึงจะอยู่ต่างคนละแดนได้มาพบแฟนด้วยน้ำใจไมตรีมาวันนี้วันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่เด้อแฟนเด้อพี่พี่น้องเรียกใส่บ่ลืมน้องผู้ทุกข์จน ลูกผู้ต้นละห่วมตำบลบ่เป็นคนลืมคุณผู้ซอยนุ่นข้าวนั้น ไปหลายบ้านหลายบ้านเคยเห็นหลายที่แต่ว่าคือบ้านนี้ บ้านนี้เคยได้ผ่านมา เมตตาฉันนี้แสนปลื้ม เมตตาฉันนี้แสนปลื้มไม่มีวันลืมน้ำใจแสนงามยามเหนื่อยฉันได้พักร้อนพอถึงยามนอนฉันได้ร่วมชายคายามหิวได้กินข้าวกินปลา ยามหิวได้กินข้าวกินปลาให้ความเมตตาจากท่านทั้งหลายตอบแทนทุกคนทุกที่ ตอบแทนทุกคนทุกที่หมอลำคนนี้จะไม่ลืมน้ำใจ มีงานครั้งใดคราใด มีงานครั้งใดคราใดโปรดจงเรียกใช้ฉันจะมา ตอบแทนแฟนเพลงทั่วแดน อาตาแพนตาแฟนเพลงหัวแดงเสียงลำเสียงแคนกันสาวบ้านนาอย่ารังเกียจรูปร่างหน้าตาเฮ้ยเฮ้ยอย่ารังเกียจรูปร่างหน้าตาสวรรค์สร้างมาไม่ให้สวยเหมือนเขา เอาเสียงร้องเสียงร้องเป็นทำนองอ่อนอ้อยเนื้อแม่เนื้อมอบได้เป็นใหญ่น้อยผู้เคยได้ส่งเสริมตั้งแต่เริ่มเข้าสู่วงการแฟนสงสารเสมอมาจึงคอยมีวันนี้ เดี๋ยวในที่ ในที่ผิดใจพ่อแม่อภัยเด้อทุกท่านที่ฉันเคยล่วงเกิน หากเธอท่านจงส่งเสริมหากเธอท่านจงส่งเสริมช่วยต่อช่วยตามให้ฉันดังไกลฉันผิดจงให้อภัย ถ้าฉันผิดจงให้อภัยหากไม่ถูกใจโปรดจงได้เมตตา มีงาน งานหน้าจังไปหาฉันไหม เนื้อไปเนื้อฉันยินดีรับใช้ รับใช้ ลูกป้าถั่วแดง แฟนลูกชายยังเอาได้ไหนสาวละไม่คนเดิม ให้ส่งเสริม อย่าลืมน้อง
พี่จอมมาเจอกันครับพี่จอมครับ
อ่ะลูกเด้อลูกเด้อ เอากำไฟทั้งนี้ว่าจังใดมานั่งเดินกระดอแท้ เขาแส
พยาบาลไม่ลำครับมีแต่หมอลำครับพี่จอม
มานะแม่ เอาโสดหน่อยเร็ว <laughs> มันใจอยู่บ่ <laughs> เออ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองเพราะน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองมือนอนละเมอคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหายคอยแรมปีละน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายที่แพงแหงหน้าอายก็ยังมาแล้ว อันเด็กบ้านเฮาปานนี้ว่ามีรายการโอโอละนอกมาตะเมาหันเจ้าเย้าใส่กล่องสละแล้วอันอวยเจอขี้หามองลงสละแล้วอันน้องโบวี่เตรียมตัวนะจ๊ะ อาฟังลำสิ่งน้ำเด้อบัดนี้เด้อ อายาวค่ะยาว โอ้ยบ่พอหมอลำรูปรอ อ่ะยังก็ยางรอสีมันโลดติ อ่ะลูกกับแอลพ่อลูกเอ้ย ให้แม่ให้แม่สนุกก่อนนะลูกนะ เอาเด้อฮานี่ละพ่อเอาเด้อละฮานี่ละแม่ได้ยินเสียงเด้อละแม่กองตั้มกองตั้มละหมอลำบอกพาเถิดเออพ่อจะมาจะถึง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 ใจสืบบ่เศร้าซุ่มหมูเจ้าเนี่ยมานั่งพักก่อนซุ่มหมูเจ้ามานั่งพักกันเนี่ยพอนี่เมื่อนอนเมื่อนอนเมื่อนอนคนที่สีได้ลำสีดีได้ละแม่นไปได้ไปได้ทนพักไปก่อนก่อนสีลำเด้อละแม่นสีลองสีลองลำให้สู่ฟัง เอาฮันนี่ผู้หนึ่งแล้วได้ยกกับบุญกับบุญกับบุญกับพี่กับพี่ตาจะมีสองมาอยากเห็นหน้าอยากไปอยู่ไกลหลายอยากเอามาไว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 ผมลำซิ่งยิ่งเสพอนะทนกันต้องทายิ่งเสพอนะทนกันต้องทายานั่นเด้อนันดาอย่ามัวทาภาพคุณใส่กันให้มันมวนนั่นละมันจันจันละมันจันจันละปัญหาลบพันขจัดความทุกข์อย่าให้มันมาใกล้ไอ้นี่เสื้อฟังหูไว้แน่พี่เสื้อฟังหูไว้แน่ละมั้งแม่บอกแหลกมาปล่อยดาว มักซิ่งจะเอาซิ่งแบบไหนมักซิ่งจะเอาซิ่งแบบไหนจะเอาซิ่งไวๆหรือซิ่งพอดีเชิญจากเชิญเข้ามาในเชิญจากเชิญเข้ามาในก็สั่งได้ทันใจก็บอกมาทันทีคุณพี่ชอบวันอะไรปู่มัดชอบวันอะไรปู่มัดชอบวันอะไรสั่งได้ทันใจก็บอกมาทันทีเมย่าไม่เคยติดขัดหมอแคนไม่เคยติดขัดพี่สายทานไม่เคยติดขัดมาให้ตามนัดฉันบริการฟรีหรือชอบความสิ่งกำพานรออีกไม่นานอย่าเพิ่งลุกหนีรับรองได้ฟังแน่ๆรับรองได้ฟังแน่ๆคนหนุ่มคนแก่แม่เขาแม่ชีงานนี้งานคุณเจ้าภาพงานนี้งานคุณเจ้าภาพทุกคนก็ทราบว่าเจ้าภาพใจดี นอนซ่อนเจ้าภาพเลยเนาะ ย่าแตนอยู่ไหนเนาะย่าแตนไม่กล้ามาเต้นเลยย่าแตนนี่โอ้ย เปิดเพลงแสดงเปิดเพลงแสดงนั่งตาตะแข็งอยู่ทำไม เพลงดีๆมานั่งเต็งมีอยู่ทำไม ไม่รีบออกไป ไม่รีบออกไปเต้นกับไพ่หาเองก่อนกับไพ่หาเองเอ้าตามจังหวะเพลงเอ้าตามจังหวะเพลงให้ต้องเพลงตามทำนองให้ต้องเพลงตามทำนองเต้นไปตามเสียงเต้นไปตามเสียงตามสำเนียงจังหวะกลองไปคึกขนองมาลองชมดังดวงใจมาลองชมดังดวงใจเอ้า ลา ลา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  ลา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 ลองได้อยู่บ่ยา เอ้า เอาลองได้ก็ลองได้ เย่ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีและขายหนีไปนำไปได้เงินได้คำแล้วซื้อไทยเสียนาเดี๋ยวนี้นะ เอ้า ก็ไปทางหน้ามาเลยกับไปขายหนีโอ้ยว่าแม่ ก่อนล่ำมันพ่อว่าเด้อยาเด้ออย่าว่าหลานเด้ออย่าว่าหลานจังไรเด้อก่อนล่ำมันพ่อว่า เย่ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีและขายหนีไปนำได้เงินได้คำแล้วซื้อให้ซื้อนาซื้อนาแล้วน้องมาดีก็ทอนหนีลาก็ต้องหาลำดี โอ้ยนี่คำสีพูดเลยดิถ้าหาเงินหาคำ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่ อีหยังขอ ปริญญาไม่มี แต่มีเหนะคะแต่มีหมอยนะคะ แม่นี่บอก
จำไว้
ลาลา ลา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  ลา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  ใจ หัวใจน้องสั่นต้องมาสมหวังตามบงการใจอยากมานานใจอยากมานานอยากสมาสามัคคีอยากสมาสามัคคีเมื่อเจอคนดีอ่ะเมื่อเจอคนดีอยากจูจีตามลำพังอยากจูจีตามลำพัง พี่มาจากไหนงามใช้ได้ถูกใจจังหัวใจพี่ใจว่ารู้ไหมฉันขอจองว่ารู้ไหมฉันขอจอง มองเห็นอ้ายเห็นอ้ายหัวใจน้องสั่นเกิดอยากหากะห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้นบ่ได้ละอยากหันบ่เท่าเกิดอยากถามเกิดอยากเมาอยากเมาอยากนั่งคุยน้ำเห็นตาน้ำเมืองทรงงามงอนงามงอนแม่นไผ่นอปันที่นานั้นละมันลานั้นลานั้นเป็นรูปปันลำลองงามเด้เด้โน ยามเพิ่นล้อก็ได้หัวโยามยิ้มยามอมยิ้มยังเฮิน เอาแล้วยังสิให้ใจหม้อตื่นใจมักประสานใจนั่งกันไปหอดเฮียนที่นักเขียนกันกินเหล้าพอถ้าพ่วงก็ไม่ยังเมานัดมือเอาเสาลงจุ่มนัดมือเอาเสาลงหลุมนัดพี่น้องสู้พุ่มให้มายุ่มกับซอยกันหอดมือมาวันนั้นเกินมามวนหนักหนาพี่น้องมาห้องปั่นเลยเปิดเพลงสามชาตีจังหวะให้วัยรุ่นชุลมุนกันละยุ่นใหญ่สาวแม่ย่าตีแหล่เป็นเพลงไทยลำเดินของกันใหม่ไทยก็เต้นมวนน้ำซะแล้วอาทุนี้เป็นจังหวะแหล่ๆจังหน่อยจ้า น้องมิลินว่ายังไงจ๊ะน้องมิลิน จบเพลงนี้พบกับโชว์ของน้องโบวี่นะคะพี่สาวของน้องคอนโดนะจ๊ะ อันของขวัญแล้วไปของขวัญที่จับฉลากกันเด้อ มาฟังเพลงเล่ มาฟังเพลงเล่หลักลมคอลังใหญ่ ลูกหลานพอใจละยินดีปรีดาหัวใจตรงกันละสัมพันธ์สา สองสามารถจากการวิวาห์ก็ก่อนลำซิ่งของอาจารย์สุนทรได้ร่วมรับนอนสมปรารถนาติดเดชลำกลอนไม่ธรรมดาให้คนวิวากันมามากมาย เป็นไปได้ คือความลำว่าเนื้อเป็นเนื้องานวิวาแต่งยอดหมอลำโมละพูนใจคิดรวมมาลงพวงลำก่อนจะสุนทรเราเขียนให้แต่งงานเรากันได้ หวานลำใส่ละโยบายไหลยางฟังแล้วใจปล่อยวางอารมณ์คอยคิดนำก่อนทุกกรรมต้องนำเรื่องเป็นหลักฐานต้องมีจินตนาการ จังค่อยเขียนเรียงไว้ อาจจะมีเต้ยหาหมองลงซะแล้ว เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง อ่ะส่งท้ายส่งท้ายยกนี้จ้า สายตาของพี่นั้นหวานสายตาของพี่นั้นหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำสมอยทำอ้อยใจเราให้สายตาพูดบอกออกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไปสายตาเจอกันทีไรวันไหวโลกพันทุย เพียงเห็นสายตาไม่ได้เอ่ยคำถามจิตใจน้องรามเหมือนมันเต้นดีเป็นภาษาใจบอกบอกไม่ตรี เสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอพอเจอปัลมีสอนชื่อทำสวงให้น้องทำตาพี่น้ำมึนมนเลยน้องบอกให้ได้แต่หวังอย่าเธอสร้างเวรสร้างกรรมอย่าเธอสร้างเวรสร้างกรรมผู้หญิงของช้ำมีมาแล้วมากมายเมื่อน้องเห็นตาพี่ชายเมื่อน้องเห็นตาพี่ชายกระตมกระบายกระบนกระดิ่งมันดังมือสินมาโดนใจ อะไรใหญ่ดีเมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับตายังฝันเห็นสายตาบิงวอนคิดมากมันอ่อนเวลานอนฝันไป หลับไปเห็นสายตา หลับไปเห็นสายตาอายวิ่งวอนน้องอยู่ในนำฟังเสียงใจคำบอกว่าหักน้องคือสิยิ้มยิ้มมาเป็นเรื่องในสายตาพาใจรักกันภาษาหัวใจสายตาบอก สายตา บอก และเดิน ลูกสาวนอนไปลูกสาว รับแล้วบอก ว่าท่านรับอ๋อ ตีมาลีตีอยู่ มีบ่นอโอ้มีอยู่ตีเสียงตบมือว่าแม่สิบ่มี ขอบคุณหลายๆค่ะ แดนเซอร์ผู้นางฟังยังเป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้ยสแมนตั้งใจฟังปันปันมาล่อบริจาค